สวัสดีค่ะประชาชนนะคะเนมสกอร์ไม่ต้าค่ะวันนี้เราจะมาทำคนแต่งชุดไม่เหมือนเพื่อนนั่นเองไปเริ่มกันเลย วันนี้ไปเรียน อาจจะไปเรียนเร็วค่ะ จ้ากับ รถชน ถึงโรงเรียนแล้วเอา อี อู อย่า เพื่อนมาหมด โอ้ยยังไม่หมดเยอะเยอะฉันคนเดียว มีใครเป็นเหมือนฉันไหม ไม่มี ใจที่สุดเลย เอาว่าฉันเหรอแป๊บนะ มาค่ะโอ้ยได้ยืนเพื่อ แกยืนทำไม ผมมันไม่น้ำไม่ดำเลย ดำนิดนึงเป็นคนแก่เหรอ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะ เป็นนี่นี่เอง เป็น จระเข้ จระเข้ผมแก่เหรอ อุ้ยแกแต่งชุดไม่เหมือนเพื่อนนะ เอาฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วแกกลับบ้านไปเลย ไปถึงบ้านแล้ว เขาทำผิดเอาโทษแล้วอี ชนประตู ชุดนี้ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ไอชุดเนี้ยมันไม่เหมือน มันต้องแบบนี้ แล้วตอนนั้นทำไมไม่สังเกตบ้างเนาะ อุ้ยขี้เกียจถือกระเป๋ามาก็เลยต้องถือแบบเนี้ย มา ไง ฮะ หรือตอนถือแบบนี้มา แบบนี้ แบบนี้นะคนเดี๋ยวแป๊บมาแล้วนะคนเรารีบไปโรงเรียนเลยพอแบตพ่อเราเหลือ 20% แล้วการไปต้องทำให้ดีที่สุด พูดอะไรคนเธอ และกระเป๋าของเราจะ เป็นแบบนี้เพราะค่อยขี้เกียจ ค่อยก็เลยเอาของพี่ชายมา ค่อยมีปืน ค่อยมีนักเรสป้องกันตัวเอง ให้เร็ว มาถึงโรงเรียนแล้วชั้นที่หนึ่ง รีบไปโรงเรียนเลย เนี่ยพูดภาษาอะไรเนี่ย ไป เอาครูหนูเข้ามาโรงเรียนไม่ทันตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นหนูเล่าได้คุณเล่าได้ เล่าได้ อะค่ะ เล่าได้ก็เล่ามา ไปแต่งชุดมาค่ะ แต่งชุดไม่ผิดต้องให้แต่งชุดผิดค่ะ จบ ถามมานี่ พวกแกดีมั้ย พวกแกดูทำข้อสอบดีนะ แต่ฉันน่ะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฉันอยากไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฉันปวดฉี่ ฉันจะออกยังไง พวกแกไม่ให้ฉันออกอุ้ยขึ้นบนสุดแล้วครู มันออกไม่ได้ในตอนนี้ออกได้แล้วค่ะ อันนี้พ้น ผู้หญิงอยากเป็นกระเทยค่ะ ไปล้างมือ ล้างมือให้หมด หิวน้ำไม่มีน้ำกิน ซื้อน้ำกินหน่อยแพ็คหนึ่ง ไม่อร่อย มาแล้วค่ะ ไปไหน อึ๊บ นอน นอน วิธีเดียวก็คือมานอน ไม่ตัดผมมาบ้างไหมเนี่ย โอ้ ครูคะเมื่อสมมุติว่าเลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้ว ไปสวนสัตว์ไปดูหมูเด้งกันค่ะ ป่าไปดูหมูเด้งกัน หมูเด้งที่เราจะทานไปนะคะ คือไปบ้านพี่ตัวเองก่อนเพราะจะไปเอามอเตอร์ไซค์ขี้เกียจถ่ายรถค่ะ พี่ขอยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยสิเอาไปไหนล่ะ ไม่พี่ไม่ให้ยืมเราต้องขับรถตัวเองไปค่ะนะ เฮ้ยพี่นี่น่าเดีย ไม่หนูจะเอาไปเอาไปแล้วใช้ดีๆด้วยนะเติมน้ำมันให้ด้วยนะ คาซาเวสตามินเค ตามินเคเนียว เฮเค เนียวเฮเค แล้วจะพาฉันไปไหนอ่ะ ผมไม่อยากจะเชื่อ ว่ามันจะพาผมไปไหน ผมไม่อยากจะเชื่อโอ้มันพาผมมาที่นี่ครับ ที่ไหนเนี่ยโอ้แล้วมีข้ามสะพานด้วยนะครับ ว้าวเป็นฮัสจันจริงๆฮัสจัน มันขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นแบบนี้มัน ว้าว นี่มันบ้านที่สวยงามที่สุด ที่ฉันจะเคยเห็น อุ้ยบ้านนี้มันสวยจริงไม่ใช่บ้านเรียน ที่ผมอยากจะเห็น เกือบชน พี่ผมน่าจะไม่ว่าแหละเพราะพี่ผมหวนจักรยานตัวเอง และที่สิ้นสุดก็คือพี่ผมยังหวน มอเตอร์ไซค์ด้วย จักรยานมันคือของผม แต่พี่ผมไม่ยอมครับพี่ผมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถ ผมเข้าเมืองไทย นี่นะครับผมใช้หมูเนี่ย วิทยา ชนตาชิน ตกใจ นั้นฉันไปก่อนฉันกลัวอย่างกัน ไม่หนูไปไม่หนูไม่ดูหมูเด้นแล้วมันไม่มีหมูเด้นให้หนูดูเลย ให้หนูจะไปด่าพี่ว่ารถพี่มันไม่มีหมูเด้นให้หนูดูเลย มองอะไรไม่เห็นเลยแต่ก็ยังจำทางได้ มาจำทาง มองแบบไม่เห็นจำทางกัน เราจะหลับตาหน้าคนแล้วก็จำทางเนี่ย ทางเนี้ยไหม อีแบบเนี้ย เราหลับตานะประเด็นนี้ ทางนี้ไหม โอ้เสียงอะไรอ่ะ เอ้ย เออ ขับรู้เย่ ขอลืมตาก่อนเอ้า มาชนทำไม ตายแล้วไปกัน ต่อในบานด้วยนะ แล้วก็ไป เอ้ยจอดอยู่ตรงไหนดี ไม่คนเราจะไป ไหนดี เราจะย้อนกลับไปตอนนั้นเราจะหลับตานะ ตัวนี้เอ้ย ฮีเดอร์ เอา เรือ อะไรเนี่ย ขี่จักรยานไปขอลืมตาก่อนนะด่านเนี้ยมันต้องลืมตา กับด่านที่สองก็ต้องลืมตานะเพราะมันจะมองไม่เห็นค่ะขอลืมตาก่อน อายุ ย อันนี้ไม่ได้หลับตานะลืมตา ด่านต่อไปจะหลับตาด่านนี้แหละหลับตา หนึ่งสองสามเลี้ยวเอา ชนกับต้นไม้โอ้ไม่ชนกับกำแพง นั่นต่อไปก็ต้องเลี้ยวสิครับ รออะไรครับ เลี้ยว เลี้ยว ขี่ไปเลยขี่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  เอาอะไรครับ ผมทำอะไรลงไป เดี๋ยวเลยหลับตา เอา ชนอะไรโอ้ยังไม่ถึง เดี๋ยวสต็อปเลยโอเคไปเลย อันนี้ อ้าว ผมทำอะไรลงไป นี่มันคือด่านที่ผมทำได้แล้วนะหลอนอันนี้ไม่เนี่ยมันจะได้เงินนะ รู้ไหม มันจะได้เงินเจน ทำเชียร์ลองดูนะมันจะได้เงิน ผมไปจอดอยู่ที่นี่ก่อน ตื่นเต้นมากเลยอะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นทิพย์ หนึ่งสองสาม ไป อี เย้ ได้สอนอะไรก็ไม่รู้ ยังป.1อยู่เลยเรา นี่แหละอยู่ป.1ไม่ใช่ใครหรอก อย่าคำเหนื่อยไม่เป็นไรสอนล้าบวชสอนล้าไป4 ล้าน นี่ก็ง่ายอยู่นะ4 ล้านบวก4 ล้าน เป็น8 ล้านนี่5 ล้านบวก4 ล้านเป็น9 ล้าน เนี่ยคิดเร็วไหม คิดเร็วเหมือนคนสมัยก่อนมาขับรถแบบปิดตากันจะได้ไหมด่านนี้จะได้ไหมอ่ะ ไม่ดูตาย ไม่ดูอะไรเลยจะขี่ได้ไหมเนี่ย อุ้ยแล้วก็ขับเข้าไปเลยครับ ขับ ขอเข้าต่อลืมตาโอ้ อยากได้นี้พอดีเลยดีใจ ชอบมอเตอร์ไซค์นี้มากเลยอะ คือเหมือนเด็กสมัยก่อนอะ อุ้ยชอบมากเลยขับเร็วด้วยนะเนี่ย ขับเร็วอยู่ ไม่ระวังดี ค่อยไปเร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง นี่นะครับ ผมไม่เหมือนอันอื่นนะครับ ผมอยากขี่เร็วที่สุดแล้ว เนี่ยผมขี่เร็วไหมเนี่ย จอดตรงนี้ได้ด้วยดิเนี่ยโดนชนขนาดยังเป็นแบบนี้ได้เลย ไม่เหมือนรถคันอื่นเลย เห็นไหม ผมดีกว่ารถคันอื่น เออคนเดี๋ยวดูก่อนนะ แล้วจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ไม่พลาดคลิปใหม่กับช่อง Namcha Ai ch ค่ะสกอนบ๊ายบายคนรู้ใจไว้เจอใหม่คลิปหน้ามาบาย